ยิงแม่นอย่างนั้นเลย ยิงแม่นอย่างนั้นเลย จ้าเอ๋อ้าว นี่ไง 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 เฮ้ยชิบหายยิงไม่โดน สวยครับสวยคุมบ้านมาเลยครับผม สวยครับผม สวยครับผมชมตัวเองก็เป็นเอ้าจบแล้วนี่นะผมจะมาเปิดปืนแชมป์กันนะก็เขาเรียกกันแบบนี้นะปืนแชมป์นะครับผมท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เนาะแต่คนที่ลงแข่งเนี่ยในช่วงค่ายกาลิน่าเนี่ย ก็น่าจะเคยเห็นนะครับผมก็ไม่รู้นะว่า ไอ้สไนตัวเนี้ยจริงๆมันมีขายหรือไม่นะแต่เจ้าของ ID เนี่ยพี่ผมเนี่ยอันนี้ ID ผมยืมเขามานะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมเขาบอกว่า ไอ เนี่ยอันนี้ผมมี M200 แชมป์แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีคิด เนี่ยเนี่ยผมเรียกว่าปืนแชมป์อ่ะเขาก็เรียกกันปืนแชมป์นะแต่ผมไม่รู้ว่า จริงๆแล้วมันมีขายหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าไม่มีขายนะต้องลงแข่งเท่านั้นนะครับผมใครที่เป็นสายแข่งนะลงแข่งนะก็น่าจะรู้นะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดสักเท่าไหร่นะผมแต่เอาเป็นว่าเขาให้ผมมาเปิดเล่นนะผมเขารอให้ผมเปิดเลยนะเขารอให้ประธานอย่างผมเปิดนะ <laughs> เอาเป็นว่าจะมาเปิดเล่นมาแล้วกันนะผมถามว่าค่า status ตัวปืนเหมือนกับ M200 ตัวย้อมสีตัวทั่วไปอะไรไหมก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม โอเคมีอยู่60วันเนาะมา เปิด อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดสักเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าเขาให้ผมมาเปิดก็เลยจะมาเล่นสไลด์ตัวนี้ละกันนะครับผม ฉายาที่ผมจะเล่นจะเป็นฉายานี้อันนี้ผมไม่ค่อยรู้จริงๆว่ะ เนี่ยเป็นฉายานี้ละกัน ก็ไม่รู้ว่าฉายาสไนเขาเล่นแบบนี้หรือเปล่านะครับผม ปิ้วเฮ้ยโอ้โห ไปครับผมรีบไปฮะ รีบด่วนเลยโอ้โหเรียบร้อยเซอร์ไพรส์เลยเฮ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก เฮ้ยเอ้าอะไรวะ เล็ดขี้ยิงไม่โดนอีกเมื่อกี้ผม3-3-1ยิงเอานะเว้ยแล้วแบบ ยังไงอะถ้าสับ QQ ผมน่าจะยิงโดนอะ 3-1แบบผมคลิกตะโขบยิงเลยอะ ลวง ไม่โดน
Double kill.
โอ้โหไม่ทำอะไรสุดขอบ เฮ้ย Barrett นี่ว่าชิบหายแล้ว อุ้ย Barrett ว่ะเฮ้ย อุ้ย ผมนี่กลัว Barrett จังเลยครับ เยอะมากเลยว่ะยิงไม่โดนด้วยเนี่ยเซ็งเลย ไปด้านบน น่าจะปลอดภัย เฮ้ย มาดิมาดิก็มาดิก็มาดิ เนี่ยเหลาดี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  จ้าเอ๋โห คนเยอะมากข้างบน ได้ข่าวว่าช่วงนี้เซิร์ฟแบบเซิร์ฟ lag ใช่ไหม อันนี้ lag จริง คือมีคนบอกว่าตอนเนี้ยเกม lag มากนะครับ มีคนบอกแบบนั้นถามว่าผม lag ไหมผมก็ lag เหมือนกัน แม่ง เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะความลื่นไหลของเกม หายไปไหนแล้ว ของผมนี่คือแบบพอเต็ม8ปุ๊บรู้เลยว่า lag นะครับจริงๆเต็ม8ปุ๊บ lag เลย อยากให้เจมรีบแก้ไขให้เร็วที่สุด อย่าเล่นมีดอย่าเล่นมีด อย่าเลย ไปไหนแล้วไอ้ตัวนั้นอะ ฮะไอ้ตัวที่ผมยิงไม่โดนไปไหนละ เอ้า ไอ้ตัวที่มันขึ้นฐานเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ไอ้ตาเห็นกูด้วย นึกว่าไม่เห็น ปัง โอ้ไม่ตายเว้ย เฮ้ยกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น ใช่ไหม อยู่ข้างล่างครับไม่ยอมขึ้นมาเลยวะ ไหนดูดิ โอ้โหยังไม่โดนเลย <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โดนตัวนี้อีกแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ อยู่ไหนวะมาเจอซึ่งหน้าหน่อยดิ บนบ้านเราใช่ไหม เฮ้ยอย่าบังโอ้พี่อ้วนบังเพื่อ
Chain stopper. Double kill. Triple kill. Chain killer.
วู้ เจียนเกีย อันนะ อันนะ เฮ้ยอย่าใครโดนเหล่าวะ ว่าแล้วเชียว โอ้มีคนขึ้นบ้านเราโอ้มีคนขึ้นบ้านเรา เดี๋ยวก่อนมาใส่ก็ก่อนสไนแชมป์สไนแชมป์ <laughs> ผมไม่รู้นะว่ามันเคยมีขายหรือเปล่า แต่เขาบอกว่ามันไม่มีขายจริงๆนะสไนตัวเนี้ย ใครรู้ช่วยบอกที เสียงมีดไก่ใครว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ของเพื่อนเราเนี่ย จะโอ้โห ดงตีด ล่วงล่วง โอเคเพื่อนเราอยู่ใต้บ้านครับ เหลือ2ตัวครับผมขอปิดเลยได้ไหม โอ้โหอย่างล่ะอยากไม่โดนนัดแรก นัดที่2เต็มหัวเต็มกระบาล ของจริงของจริงกันแล้ว ธรรมดาจริง เฮ้ย ไอ้สัตว์ กูสายเล็งร้อยมึงขายตัวกระพริบมันหมายความว่าไงวะ ฮะ ไอ้นี่ เดี๋ยว โอเค โอ้ยกูโดนอีกแล้ว สองบังเบาได้เบาอย่าบอกนะ สองบังตัวนั้นมัน มีของอะเฮ้ย มัน6-1แล้วนะเฮ้ย มีของปะเนี่ย อย่านะเว้ย โอ้ยหน้ากากเด้งโอ้ยสองบ้างมึงโหดเกินไปแล้ว มึงก็เอา PSG1 มายิงแบบนี้ ยอมไม่ได้เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหผมโดนข้างๆเหรอ โอเค ยัดให้เลย โอ้ยไอ้สัส <laughs> นี่ไม่ใช่อย่างที่กูคิดไปเนี่ย ตอนแรกก็ว่าจะไม่อะไรหรอก แต่เห็นในตอนแรกที่ผมโดนยิงตอนแรกเลย รู้สึกวิธีกระสุนมันแปลกๆ หรือเกมมันบั๊ก อย่าเพิ่งไปว่ากับโปรนะแต่ก็ต้องดูไปก่อน
Triple kill.
ไหนวะ ไหนวะเสียง PSG1 โอ้โหนี่ไง PSG1 กำลังหาเสียง PSG1 อยู่เลย นี่มันผู้ชำนาญ PSG1 นี่ว่า ไหนว่าผู้ชำนาญ PSG1 โอ้โหผู้ชำนาญ PSG1 กูแตกละ ไอ้สัตว์เอ้ยเจอกับผู้ชำนาญ PSG1 เอ้ย ไหน โอ้โห ระวังนะเพื่อน ทำไมผมยิงไม่ตายวะตัวอ้วนนั้นอะ ไหนไปหาผู้ชำนาญ PSG1 โอ้จะไปหาผู้ชำนาญ PSG1 ไหนผู้ชำนาญ PSG1 อยู่ไหนวะผมยังได้ยินเสียง ผู้ตำนาน PSG1 อยู่นะโอ้โหตัวนี้นั่นแล้วด้วย
Double kill.
ระเบิดไป ระเบิดไป
Triple kill. Chain stopper.
โอ้โหเรียบร้อยได้ระเบิดเฉย
Chain killer.
ไหนว่าโอ้โหผู้ชำนาญ PSG1 ผู้ชำนาญ PSG1 PSG1 น่าเล่นเลยอะ ตอนเนี้ย
Chain killer. Chain killer.
โอ้โหไม่ตายด้วยนะหนึ่งนัด นึกว่าตายแล้วนะ แต่ถ้าตายแล้วดาวมันต้องขึ้นไงผมไม่ได้มองดาวเลยเมื่อกี้
Double kill.
Double kill
Triple kill. Chain killer. Chain killer.
Chain killer อ้าวเรียบร้อย เขียวมาเลยนะเป็นถังมาเลยนะครับ โอเค ผมคงจะเก่ง PSG1 จริงๆแล้วมั้ง เนาะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหมึงสับไวมากนะผู้ใช้ PSG1 ไอ้สัสเอ้ยผู้ชำนาญ PSG1 เนี่ยแม่งมึงเทพมากเมื่อกี้ยิงโดนทุกนัดเลยนะเราอ่ะ
Double kill.
ไหนว่าผู้ชำนาญ PSG1 อ่ะ
Mass kill.
โอ้โหผมยิงไม่โดนเลยอันนี้ จบเลยถ้ายิงโดนก็คงจะได้ เฮ้ยยาโอ้โหแม่งเล่นถังอีกแล้ว วะ
Double kill.
โอ้โหกูจะไปหาผู้ใช้ PG1 ผู้ชำนาญ PG1 อยู่ไหนวะผู้ชำนาญ PG1 เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบเกม ขอเล่นด้วย เฮ้ยโอ้โหถังก็มี โอ้ผมจะไปหาผู้ใช้ PSG1 ไอ้สัส
Helmet protection.
กูจะไปกูจะขึ้นไปไอ้เหี้ยกูมาหามึงแล้วโอ้มึงตาย
Red team win.
กูตัวสุดท้ายนะประเด็นเนี่ย มาเรามาลุยด่านสไนกันเลยดีกว่าสไนกันเลยดีกว่า โอ้โห โอ้โหหลายทางนะหลายทางนะเมื่อกี้หลายทางนะหลายทางนะอันนี้โมสไนเลยนะครับ ใครมันยิงไวยิงรัวจังวะ หนึ่งนัดไม่ตายแล้วเมื่อกี้เอ้ยบาเลตใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหบาเลตบาเลต บาเลต ข้างในนี่เป็นดงเลย เอ้ยโอ้โหใครมันเบียดกูเนี่ย เบียดทำเพื่อเบียดผมทำเพื่อพี่ เบียดผมทำเพื่อทำพื้นทำพื้น หายยิงไม่โดนด้วยเมื่อกี้ผมสับ3-1เอาแบบ ยิงรัวจนแบบ ยิงไม่โดนเลย แบบไม่ได้เล็งอ่ะ อ่ะกูยิงอะไรกูเนี่ย อะไรของกูเนี่ย ลวง โอ้โห มาโคทำอะไรอะทำที่อะไรใครมาโค ใครเป็นมาโควะ ใช่มาโคไหมวะ <laughs> อะไรกูเนี่ย แต่ผมไม่มาโคนะครับคนดูไม่ต้องห่วงนะครับคลิปนี้สับสด อยู่แล้วนะครับผมอยู่แล้วนะครับคลิปไหนมาโคก็จะบอกว่ามาโคเนาะ โอ้โหยังไม่โดนเลย ใช่ผมมัวแต่หล่นนะเมื่อกี้ ไม่มีนะหมดนะเคลียร์นะข้างล่าง เฮ้ยตัวอ้วนหนึ่งนะไม่ตายอ่ะ ไม่ต้องเก็บเอ้า ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บ พอเลย มันลำบากกู ไม่ต้องเต็มหัวเป็นไงล่ะเต็มหัวเลยอ่ะเฮ้ยยิงแม่นนะ ยิงแม่นอย่างนั้นเลย ยิงแม่นอย่างนั้นเลย จ้าเอ๋อ้าว นี่ไง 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 เฮ้ยชิบหายยิงไม่โดน สวยครับสวยคุมบ้านมาเลยครับผม สวยครับผม สวยครับผมชมตัวเองก็เป็นเอ้าจบแล้ว กำลังมันดูตัวดูแต่ละตัว โคตรมัน <laughs> แต่บอกไว้ก่อนว่า M200 ตัวนี้มันไม่ได้มีค่า status แบบยังไงยิงแรงขึ้น แล้วก็ยังไงแม่นยำขึ้นไม่มีนะครับ ก็เหมือน M200 ทั่วไปเนาะแต่แค่จำนวนกระสุนมัน 7 นัด แต่ 7 นัดนี่ก็เหมือน M200 ที่แบบย้อมสีทั่วไปแหละนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละกันนะครับผมเพราะว่า M200 เนาะ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะ มันก็คือ M200 ที่แบบ M200 แชมป์สไนแชมป์ปะลายแชมป์นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีขายหรือเปล่าหรือยังไง อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ไม่ค่อยรู้รายละเอียด เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะผมไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm